สวัสดีค่ะช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์หลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิง วันนี้ เรามาอยู่ที่ตลาดสุรินทร์นะคะ วันนี้วันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะมาจ่ายตลาดรอบเย็นกันนะคะว่าจะได้กับข้าวอะไร ไปทานกันวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศในตลาดกันเลยนะคะ Let's go ซีเราก็เข้ามาในตลาดแล้วนะคะ วันนี้ปลานิลโล เท่าไหร่คะเนี่ย ปลานิลปลานิลสลบเหรอคะนั่น
จ้าสลบเจ็ดสิบเป็นเจ็ดสิบห้า
สลบเจ็ดสิบเหรอคะปลาเป็นเจ็ดสิบห้าแล้วค่ะ โอ้ สลบแต่ว่าเหมือนกับใหม่ๆอยู่เลย นี่ค่ะ น่าจะให้นี่
ชนตูดชนตูดชนตูด
สลบเรียนทุ่งแร่เลย เออเออเออ
อันนี้ไม่ให้หรอ ตัวเมื่อกี้
ไม่เอากี่ตัว
ก็จะเอาสองตัว
มาให้ก็ได้ ไม่นอก
ตัวนั้นด้วย
สองตัวเหรอ
ตัวนั้น
สองตัวหรือตัวเดียว ไม่ตัวน้อยเอาไหม
เออนั่นแหละดูช่างดูสิ
อันนี้ร้อยยี่สิบบาทแม่
โอเค
ทำยังไงแม่
ทำเหมือนต้มยำ
จ้า
โอเคนะคะแฟนเราได้ปลาแล้วเดี๋ยวแม่มาเอาได้ไหม
ได้ไม่ได้แต่แค่ไม่จ่ายก็ได้
เดี๋ยวแม่มาจ่ายเด้อแม่มาเอาเราได้ปลานิลนะคะวันนี้ ก็ยังอันนี้อยู่ เดี๋ยวเดี๋ยว แต่เพื่อนๆเราได้ปลานิลนะคะเราเอาปลานิลนี่แหละ วันนี้เราเปลี่ยนใจร้อยยี่สิบแล้ว เอากระเป๋าไปหน่อยเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูก่อน ค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดู ย้อนแสงย้อนแสง มะเขือเทศ นี่นะคะ เดินในตลาดกันนะคะเพื่อนสิเดี๋ยวเราดู เดี๋ยวเราได้ปลานิลแล้วเราก็ไป ซื้อเครื่องต้มยำ
เดี๋ยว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 
นะคะ บรรยากาศตลาดนะคะ มะเขือเทศ หนูสิบบาทวะลูก หนูสิบบาทวะลูกนี่ เอาถุงหนึ่งค่ะ หน้าเว้ยบักเขือเขามานี่
ให้ซื้อเสื้อซื้ออะไรแต่อันนี้ลองไปถามพระดูอ่ะ
นี่เสื้อก็เยอะแยะ
เอาตัวเล็กมา
ขนาดเสื้อที่ทำงานมึงเอาไปบริจาคที่เทศบาลก็
ล้าวใส่ถุงให้ยายเลยลูก โอเคนะคะเดี๋ยวเราใส่กระเป๋าแล้ว เนี่ยกระเป๋านี่ไว้ไว้สะพายกับข้าวอย่างเดียวนะคะเพื่อนเอาชิ โอเคค่ะขอบคุณค่ะไปแล้วค่ะ นี่ก็จะเป็น ปลานิล เห็ดฟาง จานเท่าไหร่ยายเห็ดฟาง จานสามสิบเนาะเดี๋ยวน้องมึงก่อนได้ไหม งามอยู่ค่ะงามอยู่ โอเค นี่นะคะเพื่อนหาเครื่องต้มยำก่อน นะคะ นี่ พริกสิ เดี๋ยวไปดูก่อนนะคะ กำละห้าบาท เดี๋ยวซื้อก่อน
ห้าบาทพี่
ห้าบาท กำนี้เท่าไหร่คะ
สิบบาทค่ะ
สิบบาท
สิบบาทพี่
อันนี้กำเล็กเนาะกำห้าบาท
จ้ากำเล็กห้าบาทค่ะ
กำเล็กห้าบาท สิบบาท เดี๋ยวนะคะ สิบบาท
ยี่สิบค่ะ ขอบคุณค่ะ
ใส่ใส่กระเป๋าค่ะ
ใส่กระเป๋าเลยเนาะ ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะนะคะ ก็เราสั่งปลานิลแล้วนะคะสวัสดีค่ะ คุณแป้งสวัสดีค่ะคุณแป้งสวัสดีค่ะ อร่อยไหมคะ ในยังกี่เข่าคะ
ไข่เจียวใส่ไข่มดแดง
ไข่เจียวใส่ไข่มดแดง นี่เราสั่งปลานิลแล้วนะคะเพื่อนสิเดี๋ยวเราดูก่อนนะคะ เราดูก่อน นี่คือบรรยากาศในตลาดนะคะ ก็ซื้อ กระเทียมหอมกระเทียมมีอยู่หอมกระเทียมมีแล้วนะคะ เหลือ เหลืออยู่ เราจำได้ว่าปลา ปลาร้าหมดแล้วนะเพื่อน นะคะบรรยากาศในตลาดช่วงนี้นะคะ ดูว่าจะได้กับข้าวเย็น เพิ่มนะ ปลาทูพริกป่นหมดแล้ว ปลาทูยี่สิบห้าบาทยี่สิบบาทนะคะ นะคะ ก็ ไปไหนนะคะ
โอ้ขอโทษขอโทษ
นี่ ปลาทะเลบอกเป็นหยังดอกค่ะ เป็นหยังดอก ปลาอาหารทะเลนะคะเพื่อน ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีปลาร้าด้วยค่ะ
โอ้เท่าไหร่คะ
หนูเอาปลาร้าผสมมาย่ายในลูก เอายี่สิบบาทเอา ปลาปลาปลาขาวกับปลานี้ผสมกัน นะคะ เอาตัว <laughs> นะคะ
สองถุง
ตัว กับปลาสร้อย เออ
เอาพริกแกงเผ็ดสิบบาทจ้ะ
เดี๋ยวนะลูกเดี๋ยวเดี๋ยวพริกก่อน พริกยี่สิบบาทด้วย ซื้อพริกด้วยนะคะพี่ อาหารหมดแล้วนะคะในตู้ โอเค ได้แล้วนะคะ
ไม่ต้องมัดก็ได้จ้ะ
สี่สิบบาท ยี่สิบห้าบาทลูก โอเค ค่ะแล้วก็ฝั่งนู้นก็จะเป็นร้านอาหารนะคะเดี๋ยวจะได้อะไร นี่นะคะเพื่อนสิ ทู มะเขือ
เปลือกเปลือกบาง เปลือกบางไม่เปลือกแข็งมันจะเป็นที่กินนะ
มะเขือเทศราชินี
จานละยี่สิบจ้า
ประมาณยี่สิบนะคะสามถ้วยห้าสิบ
ถาดเดียวยี่สิบจ้าถาดเดียวก็ขายจ้า
มะนาวยี่สิบบาท ไปเดี๋ยวไปก่อนนะคะเดี๋ยวดูก่อนนะคะ นี่คือบรรยากาศตลาดนะคะก็ ไปเราซื้ออะไรต่อนะคะ
เก้าสิบลดให้พี่
อันนี้
ก็ปวดขา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองถามแกดูว่าแก
ก็กระดูกหมูเอาไว้ก่อนนะนี่ ซื้อปลาไปแล้วนะคะเพื่อนค่ะ คนเยอะนะคะวันนี้ คนเริ่มเยอะนะคะเพื่อนสิ นี่คือบรรยากาศในตลาดสุรินทร์นะคะ ก็ปลาทูนะคะนี่ปลาทูนะคะ <laughs> ปลาทูตัวใหญ่ๆตัวใหญ่เลยจริงๆด้วยวันนี้ กินแต่ปลาทูกับหมูแล้วก็ยังเมาอยู่เลยนี่
เดี๋ยวมาดูกับหมูยังเมาอยู่เลย
เออ
ถอนถอนถอน
ถอนด้วยปลานิลมันจะไม่ละกินปลาไป เฮ้ยอาหารหนูมาแล้วเจ้นี่ แต่วันนี้กินขนมเยอะไปนะยายสวัสดีค่ะแม่
สวัสดีจ้า
เดี๋ยวหนูมาทานรอบหลังเลยแม่เด้อ
จ้า
เดี๋ยวก็เพราะว่าวันนี้หนูกินของหวานไปเยอะเขาบอกให้กินหวานแต่ว่าเหนื่อยค่ะแม่ก็เลยต้องกิน <laughs> เขาห้ามกินหวานมันเป็นนี่ค่ะกิน แวะมานะคะเพื่อนซีกับแม่ แม่ขายทุกวันใช่ไหม
มาทุกวันจ้า
ทุกวันนะคะน้ำ เต้าหู้เต้าถึงนะคะโอเค
เอาอันนี้อย่างละหนึ่งค่ะ
อืม มีกระดูกไก่ด้วยเหรอเพื่อน เอฟ ซี ฝรั่ง
ฝรั่งสวยนะคะเก็บจากต้นใหม่ๆเลยจ้า
สวยๆ กิโลเท่าไหร่เนาะถาม
โลสี่สิบบาทจ้า
สี่สิบบาทนะคะมาจากที่ไหนคะฝรั่งคะ
อันนี้มาจากกระสังค่ะ
ฝรั่งฝรั่งกระสังนะคะเพื่อนซี โลละสี่สิบบาทนะคะ
สดสวยๆเลยค่ะ
เกมจูใช่ไหมคะ
กิมจูค่ะ
อ๋อนะคะมานะคะเพื่อนๆโอเค ถามแม่ขายยาดาเด้อถามอยู่ <laughs> เออ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
เดี๋ยวเดี๋ยว เราซื้อ เรด้ากินอะไรหรือเปล่าลูกเรด้า
หลังกิมจูหวานกรอบอร่อยนะคะเก็บใหม่ๆจาก
เอาไปให้เรด้าสักสองชิ้น เผื่อเรด้ากินข้าว ซื้อไก่ทอดนะคะคุณ เอฟ ซี ร้านนี้นะคะร้านน้องเขา อ่ะ วางนี่แหละอ่ะ น้องกำลังทอดใหม่ๆเลย
ใครแพ้ไม่ขาย
จะใหม่ๆสดๆเลยจ้า
เฮ้ย โอ้ย
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวแม่ค้าไปดูแลตัวเองค่ะไม่ต้องเก็บค่ะเลือกก่อนได้เลยค่ะสามจาน เกี๊ยวฟ้าสามจานให้ลูกค้า
เอาล่ะเอาสองอันลูก มันนี้เอาน้อยเด้อ <laughs> อันนี้เอาน้อย เอฟ ซีอันนี้เราก็สั่ง ไข่นางฟ้าก็มีนะคะเพื่อนซี นี่ ปลานะคะ สวยเลยนะคะ ผักแก่นขม ดูดิดูดิ โอ้อาหารป่านะคะเพื่อน อาหารป่าเลยดักดอกดักแด้มีเมิดพี่น้องโอ้ยนะคะ ซื้ออะไรนะเพื่อนอยากกินอ่ะ ฝั่งนี้คนแน่นมากไม่เข้าดีกว่าแล้วก็ให้เพื่อนๆดูฝั่งนี้เป็นฝั่งผักนะคะฝั่งทางนี้นะคะ แล้วก็มุมนี้ก็ขายหนึ่ง เนี่ย โอเค ปลานิลนะคะ ยังมีของป่าอยู่นะเพื่อน อาหารป่าเยอะเลยวันนี้มีผักติ้วหอยนะคะ ดักแด้จีชอนปลานะคะเพื่อนโอ้ มีหมูนะคะวันนี้ วันนี้ยังไม่เอาหมูก่อน <laughs> ค่ะสวัสดีค่ะโอเค เดี๋ยวรอบหน้า เดี๋ยวรอบหน้าเอา โอเคนะคะเพื่อนนี่คือบรรยากาศตลาดนะคะ เอฟ ซี เก็บบรรยากาศตลาดสุรินทร์ให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันนะคะ มาซื้อกับข้าวมาจ่ายตลาด มีเมนูเดิมๆก็คือปลานิล <laughs> ปลานิลปลาช่อนปลาดุกปลาทูนะคะ ไก่คั่วสมุนไพรใต้น้ำ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ โอเคนะ <laughs> นะคะโอเคนะคะ โอ้ มีฝรั่งมาด้วยนะคะ ค่ะ โอเคนะคะมีฝรั่งด้วยนะคะเพื่อนๆซี นะคะ ไข่ซีแล้วเดินต่อนะคะมีฝรั่งนะคะฝรั่งกำลังออกเลยเยอะเลยนะเพื่อน กิมจูอันนี้ก็แหนมทอดแหนมจิ๋ว นะคะนี่ก็ตลาดสุรินทร์นะคะ อาหารเยอะแยะมากมายขนมจีนนะคะ มีเห็ดด้วย เนี่ย ก็จะเป็นสตรอเบอรี่ยี่สิบบาทเยอะแยะเลยนะเพื่อน ขาหมูแดงน่าทานมากเลยนะคะมุมนี้นะคะ ก็บรรยากาศในตลาดนัดเอ้ยตลาดสุรินทร์นะคะรอบเย็นนะคะก็มาจากตลาด นะคะ ค่ะพี่ซีเราก็เก็บบรรยากาศในตลาดนะคะเดินซื้อของตลาดได้พริกได้ปลาร้านะคะแล้วก็หอมมี ตะไคร้ใบมะกรูด มะเขือเทศนะคะก็เอาไปต้ม แกงปลาเย็นนี้นะคะเพื่อนๆแล้วก็หวังยิ่งว่าเพื่อนๆ เอฟ ซีก็คงจะ ได้รับความบันเทิงจากเราบ้างไม่มากก็น้อยนะคะหากผิดพลาดประการใดต้องกราบประทานอภัยเพื่อนๆ เอฟ ซีไว้ณที่นี้ด้วย ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ที่ให้การสนับสนุนช่องของเรานะคะเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปอย่าลืมนะคะเป็นกำลังใจให้เรากดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ได้มีกำลังใจ นำเสนอคลิปใหม่ๆต่อไปนะคะสุขสมหวังจะมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวนะคะสวัสดีค่ะ